สองหกหกสองนะคะ ใครมีเลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ แต่ต้องบอกก่อนว่าเบอร์โทรศัพท์มันจะใช้คู่เดียวไม่ได้เนาะในการดู อ่ะ มาเข้าเรื่องสองหกหกสอง คนอื่นเขาบอกว่าเป็นเลขเป็นที่ปรึกษา คนชอบมาปรึกษาจริงไหม ก็อาจจะจริงนะคะ ก็อาจจะมีความเป็นจริงอยู่บ้าง แต่ถ้า แต่ถ้าให้แม่หมอวิเคราะห์ในมุมมองของแม่หมอ ต้องบอกว่ามุมมองนะ เท่าที่เก็บสถิติมา แล้วก็มุมมองของแม่หมอเนี่ย สอง เป็นดาวจันทร์ เป็นดาวผู้หญิง เป็นเสน่ห์แบบอ่อนโยน หก เป็นดาวเสน่ห์แบบยั่วยวน อ่า ทีนี้สองเลขนี้อยู่ด้วยกันเป็นยังไงอะ โอ้โห ถ้าก็จะมีความแบบหวานเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แม่หมอมองว่าเป็นเลขที่มีเสน่ห์มากๆเลขหนึ่งเลยนะคะ อ่า แล้วก็ลักษณะคนคนนี้จะเป็นยังไงล่ะ อ่อนหวาน ดู ดูนุ่มนิ่ม ดูรักสวยรักงาม เขามีเลขสองเนาะ ด้วยความที่เขาแบบผู้หญิงอะ ประนีประนอม ประณีต อ่า ด้วยความที่เขาเป็นคนประณีต เป็นคนอะไรเงี้ย เขาก็จะมีความชอบอะไรสวยๆงามๆ เออ เห็นคนสวยก็ชอบ เห็นคนหล่อก็ชอบ เห็นคนขาวก็ชอบ อ่า บางทีตัวเองก็รักสวยรักงามเอง คนใช้เลขเนี้ย ที่มีเลขนี้เยอะๆก็จะประมาณนี้ ทีนี้อารมณ์ความรู้สึกของเลขสองหกหกสอง แม่หมอว่าถ้ามีมากเกินไปหรือไปแวดล้อมด้วยเลขที่แบบไม่ได้ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไปไปแวดล้อมด้วยเลขที่มันแบบอ่อนไหวอะ เลขนี้ก็จะทำให้คุณเป็นคนจิตตกง่ายเหมือนกันนะ อืม อ่อนไหว เพราะอะไรเขาหก หกเขาก็เป็นเลขที่แบบลวนเลเก่งอยู่แล้ว เลขสองก็เป็นเลขอ่อนไหวอยู่แล้ว เลขนี้ก็ค่อนข้างที่จะเออ มีความรู้สึกเซนซิทีฟเหมือนกัน ถ้าถ้าไปอยู่กับเลขที่ ถ้าอยู่ในองค์ประกอบแวดล้อมของเบอร์ที่แบบไม่ได้มีเลขอื่นอำนวยอะนะ เออ มันก็จะอ่อนไหวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟใจอ่อนง่าย ก็ดูดูจิตตกเหมือนกันเนาะ อืม ก็ต้องก็ต้องดูด้วยว่าเลขประกอบประกอบไปด้วยเลขอะไร เออ ถ้ามีเลขเข้มแข็ง ถ้ามีเลขสนุกสนาน ก็ความหมายเลขนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะ เพราะตัวเลขติดกันมันผลมันเปลี่ยนนะ เออ ทีนี้ สองหกหกสองเนี่ย แม่หมอมองว่าเป็นเลขที่ใครที่แข็งกระด้างกระด้างกระเดื่อง เป็นคนที่ดูหยาบหยาบแข็งแข็งเนี่ย มาใช้เลขนี้ก็จะมีความอ่อนนุ่มขึ้น นุ่มนิ่มขึ้น อ่ะ แล้ว แล้วที่บอกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีนี่จริงไหม เท่าที่ใช้เองอะ ไม่ค่อยมีใครมาปรึกษานะ แต่จะชอบไปปรึกษาคนอื่นมากกว่า แต่เท่าที่ใช้อ่ะจะจะสังเกตว่าคนชอบมาคุยด้วย แต่ไม่ได้มาปรึกษาอะไรเรานะ เขาก็มาคุยสัพเพเหระ เออ เพื่อนชอบมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นใช้แม่หมอก็ ก็รู้สึกว่าเขาก็มาปรึกษาเราเยอะเหมือนกันนะ ไอคนที่มีสองหกหกสองเนี่ย <laughs> เขาไม่เห็นว่าเราจะไปปรึกษาเขานะ มีแต่เขามาปรึกษาเรา แต่มันก็แล้วแต่คนนะ เขาอาจจะมีคำพูดที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสองหกหกสองเขาอ่อนโยนเนาะ เออ เป็นคนที่แบบดูอ่อนโยน ดูยอมคนได้ ดูเป็นคนประนีประนอมอ่ะ ประณีตนะ แล้วก็อ่อนไหวนิดนึง มันต้องดูเลขประกอบด้วย แต่แต่ถามว่าเลขนี้ดีไหมอ่ะ แล้วเรื่องเงินล่ะ ลืมพูด สองก็เลขเงิน หกก็เลขเงิน มันดีอยู่แล้วแหละ อืม แต่มันก็อยู่ที่เลขประกอบด้วย เออ อันนี้โคตรเน้นโคตรย้ำเลย เออ เพราะว่าถ้าหกสองสองหกไปติด อย่างเช่น ศูนย์หกสอง หกสองศูนย์ อย่างเงี้ย ก็พังเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องรักอ่ะ ก็แม่หมอบอกแล้วว่าองค์ประกอบตัวเลขมันสำคัญ ถ้าเกิดว่าเลขนี้ไปติดกับเลขนี้ เลขคู่นี้ไปติดกับอีกเลขนึงในความหมายเปลี่ยนเลยนะทุกคน พลังงานมันเปลี่ยนเลย โอเค สองหกหกสอง ก็จะประมาณนี้แหละ อธิบายเหมือนจะไม่ เหมือนจะไม่ซับซ้อน แต่ก็ซับซ้อนเนาะ ต้องขอโทษผู้ฟังด้วย แต่ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจนะ ขอบคุณที่ฟังค่ะ